มองเห็นข้างหลังไหมน่ะ เบาด้วยจาน สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูสามล้อหน้ายาวครับของอาจารย์เปียก เดี๋ยวจะออกไปขี่ให้ชม มีพร้อมแล้ว หลายคนยังไม่เคยเห็นครับ โอ้ดูมีไฟ อุ้ยแจ๋วเลยครับทุกคน ไฟนี่แสบดากเลยครับ ระบบไฟมีครบครับไฟแน่น โห อย่างเดือด โอ้เครื่องโตโยต้านะครับ ยาวหกเมตรครับคันนี้ โอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะ น่าจะคันแรกในประเทศไทยครับ
ยัง
ไฟนี่เสียบดากมากเลย <laughs>
การ
หวา
การไฟฟ้ามาเอง
โอ้นี่บอกคันชักคันส่ง
ได้
โอ้หวา
แฮนเป็นแฮนกันส่งคู่
โอ้
เป็นคันโยกคู่คู่นะ
เออนี่นี่เป็นคันส่งเลยครับแฮนด์อยู่นู่น ดูดูดูเวลาหักเลี้ยว เฟี้ยวไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่เดินหน้าก็ใส่เกียร์เดินหน้าครับ โอ้ เกียร์ถอยไปรถกระบะเลยวะครับจาน ถอยไปรถกระบะเลย มองเห็นข้างหลังไหมน่ะ เบาด้วยจานเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน อุ้ยพอดีครับไม่ขูด เออ อู้ โคตรเท่อะ <laughs> โคตรเท่เลยอะ โอ้หวะ ดูครับ มาเลยครับ ดูระบบไฟครับระบบไฟนี่เต็มจัด ดู โอ้ สุดเกิน โอ้อย่างเฟี้ยวครับพี่ทุกคน โอ้โห ยิ่งใหญ่ยิ่งหายเลย เบาๆเบาๆ เบา สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เออมีแตรด้วย แตรครบครับพี่น้อง อือ โคตรหล่ออ่ะ มาฐาน คันนี้งบ ห้าแสน ยี่สิบวันครับคันนี้ทำยี่สิบวัน
สิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้าวัน ไปไหนวัยรุ่นต้องมองอ่ะ
มันมันมันเป็นวันเกิดพอดีไง
ดูดู ฮะ
มันเป็นวันเกิดเพื่อนพอดี
อ๋อวันเกิดพี่เบิ้ลพอดีเลยเหรอ
สวิตสิบเก้าตัว สิบเก้า
สิบเก้าวัน สุดเกิน กว่าถ้าเข้าในบ้านครัวนี่คนมองเต็มเลยนะนี่ เป็นเครื่องโตโยต้าครับเครื่องดีเซล โว้ เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด อ้าว แจ๋ว